ถ้าคุณอยากมีอาชีพทางด้านแวดวงกีฬาหรืออยากเป็นนักกีฬามืออาชีพเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตไม่ว่าคุณจะเป็นใครอยู่ที่ไหนเรามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติเปิดโอกาสทางด้านการศึกษาการเรียนรู้เรื่องทักษะทางด้านการกีฬาประเภทต่างๆให้คุณทุกคนอย่างเท่าเทียมด้วยหลักสูตรการเรียนรู้ทางด้านการกีฬาเพื่อไปสู่เป้าหมายสําคัญแบบมืออาชีพเราจะนําท่านไปรู้จักกับมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ให้มากขึ้นกว่าเดิมคือถ้ากล่าวถึงประวัติความเป็นมานะครับก็คงจะยาวนานถึงประมาณ50ปีนะครับเมื่อตอนนั้นกรมพันธุกษาที่ดูแลเรื่องเกีาของประเทศไทยเราเนี่ยนะครับสังกัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับได้มีการจัดตั้งขึ้นนะครับเราเรียกว่าวิทยาพันธุกษานะครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็เปิดการเรียนการสอนมา นะเราเปิดมาแห่งที่2ที่3ที่4นะครับที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานนะครับที่จังหวัดมหาสารคามนะภาคใต้นะครับที่จังหวัดยะลานะครับแล้วภาคกลางที่จังหวัดชลบุรีนะครับตอนนั้นครบ4ภาคเลยนะครับเวิไลพะรัสสอสมัยก่อนจะมี4 4แห่งนะฮะแล้วต่อมาเป็นเป็นพิเศษนะฮะก็มีที่ชัยภูมินะอุดรธานีมหาสารคามแล้วก็ศรีสะเกดแล้วกระจายทั่วหมดตลอดนั้นะก็ทั้งหมดสิบเจ็ดที่ที่ท่านบอกใช่ไหมคะ ก็ค <G ül üyor> ือมีภาคเหนือสแห่งค่ะตอนอกเฉียงเหนือสี่ภาคใต้4ะยกเว้นภาคกลางเห็นนะห้าแห่งค่ะนะครับเนี่ยนะครับที่เป็นมติออกมานะครับว่าจะยกฐานนาจากสถาบันการศึกษาเป็นมหาวิทยาลัยการจแห่งชาติแล้วเนี่ยค่ะทางเราเนี่ยนะครับได้มีการเตรียมตัวมากพอสมควรค่ะนะครับว่าหนึ่งวิสัยทัศน์ของมหาวิาลยเนี่ยควรจะเป็นอย่างไรค่ะนะครับเราบอกโอ้ถ้าถ้าเกิดเป็นมหาวิทยาลัยการจรแห่งชาติแล้วเนี่ยมันมันมีชื่อคําว่าแห่งชาติเึ้ามามันเป็นตัวสแปม นะครับว่าโอ้โหเราจะเดินกันยังไงเราบอกว่าถ้าเป็นมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติปุ๊บเนี่ยเราคงจะระดับประเทศเราไม่ได้แล้วนะครับเราก็มองโฟกัสไปที่ระดับอาเซียนแล้วนะครับว่าเราจะต้องเป็นผู้นําเลยเป็นผู้นําทางด้านด้านการศึกษาด้านกีฬานะครับในระดับอาเซียนให้ได้เป็นระดับหนึ่งตอนนี้เราตั้งเป้าอย่างไรนะฮะคราวนี้พอพอถึงว่าพอเราตั้งเป้าเสร็จแล้วเนี่ยว่าเราเป็นระดับหนึ่งเนี่ยเราจะเดินงานยังไงบ้างนะครับตั้งแต่หนึ่ง มีการออกกฎหมายเนื่องจากว่าการที่จะเป็นมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติเนี่ยมันต้องออกเป็นพรบค่ะณตอนนั้นเนี่ยเรามีพรบอยู่แล้วเป็นพรบสถาบันกัรศึกษานะครับแล้วเราจะแก้พรบยังไงเพื่อเป็นมหาวิทยาลัยการกีฬาและตัวเนี่ยพรบเนี่ยมันจะสื่อยังไงว่านะครับว่าความเป็นหนึ่งในอาเซียนก่อนที่จะเป็นมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติเราเป็นสถาบันกัเรศึกษาเนี่ยเรามี3คณะนะคือคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาสุขภาพคคณะศิลปศาสตร์ แล้วก็คณะศึกษาศาสตร์ค <c oughs> ่ะทีนี้พอเป็นหมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติเนี่ยนะครับเราก็มาตกผึกความคิดว่าค่ะวิชาที่จะเปิดในในหมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติเนี่ย <c oughs> เราจะบอกว่าเราต้องครอบคลุมกุศุศาสตร์การกีฬานะครับเ <c oughs> พราะนั้นการี่ครอบคลุมทุศุศาสการกีฬาเนี่ยคือต้องเป็นสาขาก,ก่อนแล้วมาตกผึกเป็นคณะนะต่อไปเนี่ยเราจะมีทั้งหมดในี่คณะนะครับแต่ตอนแรกจะเริ่มจาก3ก่อนนะ <c oughs> แล้วเราเปลี่ยนชื่อกันใหม่หมด นะอย่างเช่นคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพเนี่ยก็จะเป็นคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาคณะศิลปศาสตร์ก็จะเป็นคณะบริหารจัดการกีฬานะแล้วคณะศึกษาศาสตร์เราก็จะเปลี่ยนเป็นคณะพัฒนศึกษาเพื่อให้ตรงกับเขาว่ามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาตินะและในอนาคตต่อไปเนี่ยเราก็จะเปิดคณะเทคโนโลยีทางการกีฬานะซึ่งเราคาดหวังนะครับว่า4คณะต่อไปเนี่ยก็คงจะครอบคลุมทุศาสตร์การกีฬา มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาตินะครับจะมีระบบการจัดการศึกษาสำหรับนักกีฬานะครับในกรณีที่นักกีฬาเนี่ยมีการฝึกซ้อมนะครับหรือมีการเก็บตัวอย่างเช่นเวลาปกตินะครับนักกีฬาเนี่ยจะมีการฝึกซ้อมนะครับโดยเราเนี่ยจะมีโค้ชนะครับหรือผู้ฝึกสอนนักกีฬาเนี่ยก็จะมีการฝ um, ึกสอนทั้งเช้าและเย็นนะครับในการฝึกเหมือนถึงร่างกายหรืออะไรต่ออะไรนะครับแล้วเราก็จะฝึกทุกวันคล้ายๆกับการเก็บตัวเลยนะครับ ส่วนในช่วงเก็บตัวนะครับถ้าเกิดเขาเป็นนักกีฬาทีมชาติเนี่ยก็จะมีการเก็บตัวของสมาคมกีฬาซึ่งเขาก็ไปอยู่ในสมาคมกีฬาเลยะนะครับในเรื่องการเรียนก็ไม่มีปัญหาอะไรครับเรามีระบบการจัดก,การศึกษาสําหรับนักกีฬาอยู่แล้วนะครับก็คือจะไม่มีปัญหาเรื่องเวลาเรียนะนะครับโดยปกติเนี่ยนักเรียนปกติหรือนักศึกษาที่อยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยต้องมีเวลาเรียนเนี่ยไม่น้อยกว่า800-80นะครับแต่สําหรับนักกีฬาเนี่ยเราก็จะยกเว้นตรงนี้ให้นะครับ แต่นักกีฬาถึงจะเป็นนักกีฬาก็ตามนะครับก็ต้องมีกระบวนการวัดและประเมินผลเหมือนนักศึกษาปกตินักกีฬาทั้งหมดเนี่ยก็จะต้องมีการส่งงานแล้วก็มีการสอบมีการวัดและประเมินผลเหมือนนักศึกษาปกติทุกอย่างนะครับแต่เราก็จะงดเรื่องเหมือนการยกเว้นมากกว่าครับเรื่องเวลาเรียนนะครับคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาก็อย่างที่ผมบอกนะครับก็คือจะเน้นเรื่องการพัฒนาด้าน ศาสตร์ทางการกีฬาที่เกี่ยวกับทางวิทยาศาสตร์นะครับเพื่อเสริมสร้างสมรรถภาพให้กับนักกีฬาะนะครับก็จะเป็นลักษณะนั้นศึกษาศาสตร์เนี่ยก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าเป็นครูพละศึกษานะครับเพราะฉะนั้นเราจะผลิตบุคลากรที่เน้นมีวิชาชีพครูนะครับแล้วก็มีตามมาตรฐานวิชาชีพนะครับโดยลักษณะเด่นของศึกษาศาสตร์ก็คือนักศึกษาเนี่ยจะต้องเล่นเป็นสอนเป็น โคชเป็นแล้วก็ตัดสินได้นะครับนี่คือลักษณะเด่นของนักศึกษาศึกษาศาสตร์เลยครับศิลปศาสตร์ของเราครับศิลปศาสตร์เนี่ยเราจะมีหลักสูตรปฏิบัติการนะครับเพิ่งเปิดสอนในปีพุทธศักราช2564น้อี่เองนะครับหลักสูตรปฏิบัติการเนี่ยเป็นหลักสูตรที่มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติภาคภูมิใจนะครับ<ฆ>เนื่องจากเป็นหลักสูตรที่เราพัฒนาร่วมกับสถานประกอบการนะครับจะมีการเรียนในมหาวิทยาลัย2ปีแล้วไปเรียนรู้จริงในสถานประกอบการอีก2ปีด้วยกันนะครับ ดยนักศึกษาเนี่ยจะเตรียมความพร้อมที่มหาวิทยาลัยก่อน<ภ>นะครับแล้วก็เริ่มไปเรียนรู้จริงในสถานประกอบการ<ภ>ให้สถานประกอบการเนี่ยเป็นอาจารย์คนหนึ่ง<ภ>ให้กับนักศึกษานะครับเพราะฉะนั้นนักศึกษาของเราเนี่ยก็จะเป็นนักศึกษาที่ตรงความต้องการของสถานประกอบการจริงๆนะครับ<ภ>แล้วก็คาดว่านักศึกษา 9 0กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะได้งานหลังสําเร็จการศึกษาครับอันนี้ก็คือศึกษาศาสตร์กับวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับก็สามารถเป็นผู้ฝึกสอนได้เป็นโค้ชได้นะครับตอนนี้มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาตินะครับจัดกรเรนยนการสอนถึงระดับปริญญาเอกเลยครับครับโดยคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาของเราเนี่ยตอนนี้จะเป็นแค่ระดับปริญญาตรีอยู่นะครับส่วนคณะศิลปศาสตร์เนี่ยก็มีระดับปริญญาโทด้วยนะครับก็คือสาขาการบริหารจัดการกีฬาและนันทนาการครับส่วนคณะศึกษาศาสตร์เนี่ยซึ่งเป็นศาสตร์ทางการก พละศึกษา,านะครับแล้วก็พอปิญนาโทก็คือพละศึกษาและกีฬารวมถึงพิ่ัยเอกด้วยครับคนที่สนใจในมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาตินะครับผมขออย่างเดียวก็คือมีใจรักกีฬานะครับส่วนถ้าคุณมีความสามารถพิเศษทางการกีฬาด้วยนี่ก็ยิ่งดีอยู่แล้วนะครับส่วนถ้าเกิดเราไม่มีอะไรเลยเป็นคนธรรมดา,าแล้วอยากเป็นบุคลากรทางการกีฬามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติเนี่ยเราเน้นผลิตและพัฒนาบุคลากรทางการกีฬาอยู่แล้วนะครับเมื่อคุณสำเร็จการศึกษาคุณก็จะก้าวสู่อุตสาหกรรมการกีฬาของประเทศไทยได้อย่าางเเต็มมภภคคูิลยรับ สิทธิ์เก่าจากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติที่ประสบความสําเร็จพันตํารวจโทนทีทองสุกแก้วอดีตนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยนางสาวจุธามาศจิตพงศ์นักมวยสากลหญิงทีมชาติไทยและนี่คือมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ